ซีที่รักทุกท่านเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะคะยังต้มหน่อนะคะยังไม่กลับนะคะเนาะลูกกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะมาแกงเห็ดเผาะให้ลูกนะคะมาทำกับข้าวกินกับลูกนะคะนี่ยังต้มหน่อไม้นะจ๊ะนี่นะจ๊ะใส่น้ำเยอะเลยนะถ้าต้มไม่ให้มันหวานก่อนนะคะเนาะทำอะไรกินก็อร่อยนะคะ <laughs> นี่นะคะโอ๊ยโอ๊ยใส่น้ำเยอะนะคะทำอะไรกินก็อร่อยนะคะยำก็อร่อยนะคะกับน้ำพริกกะปิก็อร่อยนะคะเนาะ ยังอยู่บ้านสวนอยู่นะคะ นี่นะคะ ทำความสะอาดล้างของล้างอะไรนะคะลูกมากันนะคะก็กลับกันไปหมดแล้วเนาะ นี่นะคะ <laughs> พรุ่งนี้ลูกทำงานนะคะคุณหมอทำงานนะคะ ไม่น่าหลานกลับกันเมื่อเช้าไม่รู้ว่าหลานกลับไปได้ยังไงนะคะเนาะ นี่นะคะเนาะบรรยากาศ บ้านสวนนะจ๊ะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวไปฟังคุณลุงก่อนนะคะ อันมัวแต่ทำงานนะคะเมื่อเช้าก็เตรียมของจะไปขายของนะคะเนาะ ดีว่าอันฝนมันตกนะคะ เลยไม่ได้ไปทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลยนะวันนี้นะนะคะ เดี๋ยวนะคะจะไปทุกบ้านนะคะเนาะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะใครมาอันนี้เราก็กลับไปใครไม่มาเราก็ไปหาเขานะ <laughs> ไปหาทุกคนนะคะ เอฟ ซี นะคะต้มข้าวน้องหมานะคะ กินแล้วไปนะคะเดี๋ยวไปบ้านหมดแล้วนะเนี่ย ทำงานแป๊บนะคะเนาะ ต้มข้าวให้หมาต้มข้าวให้หมานี่ ยังต้มนะคะโน่นนะคะล้างถ้วยล้างของ ฝนตกนะคะดินแฉะนะคะถือเหยียบตรงไหนมาก็ขึ้นมาบนบ้านหมดนะคะ ล้างปวดอีกนะ เดี๋ยวหลานๆมานะคะเนาะ หลานเข้าไปทำงานลูกไปทำงานนะคะ นี่นะคะก็ โอ้วันนี้ไม่ได้คุณแม่ไม่ได้มาด้วยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวไปเปิดไฟไว้ก่อนนะคะนอกจะได้สว่างนะคะยังไม่กลับให้หนอหวานก่อนนะคะ บ้านมืดนะคะเนาะ บ้านมืดบ้านมืดนะคะ ไปตาไอไปอันนี้ก่อนนะคะ ไปเปิดไฟในบ้านก่อนนะคะ เปิดไฟไว้นั่นแหละนะเอ้าเมื่อกี้ไม่เอาอันนี้มาเลย เอาโทรศัพท์ออกมาหมดเลย โอ้ยนะ ฝนตกถ้าเราไม่ไปมันก็ไม่ตกนะแอนเห็นไหมนะคะจะได้มันตกกลางวันนะมันก็ตกไม่แน่นอนแต่วันนี้มันลมมันเหมือนจะตกเยอะมากเลยนะคะเนาะเอามืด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 นะคะไปเปิดไฟไว้ก่อนนะคะเปิดไฟในห้องไว้ก่อน ให้มันสว่าง นี่นะคะเนาะ นอน ยอดชะอมนะคะไม่เก็บกลางคืนนะ